สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนของ LadyBanna ค่ะ อันนี้ที่เห็นนะคะนี่ก็จะเป็นต้นหม่อนมัลเบอรี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยบำรุงดินค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยดังนี้นะคะ อันดับแรกเลย เราก็จะทำการเอาเศษหญ้านะคะ มาเป็นปุ๋ยค่ะ เราใช้เศษหญ้าเป็นปุ๋ยค่ะ นี่เราก็ได้ถากถางหญ้ารอบๆนะคะ แล้วเราก็นำหญ้ามาทำเป็นวงกลมค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำปุ๋ยอีกแบบหนึ่งนะคะ มาราดรดลงดินค่ะ สูตรไหนนั้นต้องติดตามรับชมกันเลยค่ะ นี่ก็คือปุ๋ยชั้นดีค่ะเพื่อนๆ เป็นเศษอาหารที่เราทำการหมักไว้ในแต่ละวันค่ะ อันนี้เราก็หมักไว้ได้1สัปดาห์แล้วค่ะ 7 วันแล้วจะเห็นได้ว่าโอ้โหมีเศษอาหารเยอะแยะมากมายค่ะ มีทั้งพริกมะเขืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็จะมีพวกสมุนไพรด้วยนะ เราก็จะนำมาทำเป็นปุ๋ยค่ะ สูตรนี้ใช้สำหรับการเร่งดอกเร่งผลนะคะ ที่สำคัญนะ ต้นไม้ของเราก็จะทำการแทงยอดออกหน่อได้เร็วค่ะ เราก็มานำปุ๋ยไปใส่กับต้นหม่อนมะลิของเราเลยค่ะ ปุ๋ยที่เราทำจากน้ำหมักของเศษอาหารนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มีกลิ่นเหม็นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำนมเปรี้ยวนะคะ มาเทใส่ แล้วเราก็ทำการคนๆๆแล้วหมักไว้ 7 วันเราก็นำมาใช้ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการลดกลิ่นได้นะคะ วิธีใช้เราก็จะตักน้ำหมักราดรดลงข้างๆของต้นหม่อนมัลเบอรี่เลยค่ะ โดยเราจะมีเศษหญ้าอยู่ด้านบนนี้นะคะ เราก็จะตักราดลงไปเลยค่ะ เราก็จะทำการกวนก่อนค่ะ แล้วเราก็ตักลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะวิธีการดูแลและบำรุงต้นหม่อนมัลเบอรี่ของเราให้ออกลูกออกผลเยอะๆนะคะ โดยการใช้เศษอาหารนะคะ จากธรรมชาติค่ะ แล้วหม่อนมัลเบอรี่ของเราก็ ลูกจะดกแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ สวยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปกินค่ะ อันนี้กินได้ทั้งผลสุก นะคะ แล้วก็นำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ค่ะ วันนี้เราก็ได้นำปุ๋ยมาใส่ต้นหม่อนมัลเบอรี่ของเราแล้วนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะก็จะเป็นสูตรบ้านๆค่ะ ที่เราเคยทำแล้วก็ได้ผลดีค่ะ เราสามารถนำไปใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลนะคะ เราก็สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยได้เลยค่ะ ปุ๋ยจากเศษอาหารเนี่ยเขาจะดีมากๆเลยนะ เพื่อนๆก็ทดลองทำแล้วก็นำไปใช้กันดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ